เอาอัดคลิปกันมาราธอนเลย หลังจาก อัดระเบิดตั้นของบัดดี้แล้วก็บัดดี้อีก3ตัว วันนี้มาตัวที่ 5 เป็นแวนการ์ดบ้างนะครับ VTD03 แค่อะไร
อ่ะฟาฟอสมาฟาดฟันให้ไฟเสเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นแพนฟิน
โอ้โห มาครบถ้วนกระบวนความนะครับ
เยอะ เป็นโฟนไฟหรือเปล่า
เสียดาย ไอ้อุ้มชื่ออะไรนะบารมี พี่อุ้มบารมีออกกลับไปแล้ว กล่องนี้จะเป็นกล่องพร้อมเล่นสัญลักษณ์นี่นะครับ พี่จะบอกน้องๆนะครับว่าถ้าเป็นสัญลักษณ์ TD อย่างเงี้ย VGT คือแวนการ์ดไทย V คือชื่อภาคนะครับ แล้วก็ TD ก็คือ Trial ก็คือ Trial Deck ก็คือ Starter เริ่มเล่นอ่ะ ซื้อกล่องเดียวจะเล่นได้เลยนะครับ แต่ถ้า 2 กล่องจะ full ถ้าเราซื้อ 2 กล่องนี้เราไปซื้ออะไรต่อนะแฟรงค์
VEB02 ครับ
VB02 นะมันจะมีไอตัวอควอฟอร์ซเสริมนะครับ
เสริม
เรา TD ออกทีหลัง
รอมานานมาก รู้ไหม
มามีอะไรบ้างข้างหลังบอกสิ
มีอาฟาฟอส
ชี้ อยู่ตรงไหนนี่
อาฟาฟอส50ใบเลย
นี่50ใบนะครับ เป็นพร้อมเล่น deck นี้พร้อมเล่นนะครับอ่ะเราจะมาดูก่อนเลยว่า skill มันเป็นยังไง
เราเริ่มด้วยเกียร์3ฮะ
มันมีหน้ากล่องเป็นเกรด2ได้แล้ว พี่ขอเริ่มด้วยเกรด3แล้วกัน
จะได้ไม่งงเนาะ
มา
นาวาเกเซอร์ดากอนนะครับ skill พิวช่องเหมือนกันเมื่อมัน
อ่านอ่ะ
เมื่อการนี้โจมตีครั้งที่3หรือมากกว่าใน turn นี้นะครับ สามารถ counter blast เพื่อ stand rear guard เรา1ใบและตัวมันบวก10,000ได้
อ๋องี้ก็รับประกันตี4ทีแน่นอน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามันเป็นแวนแต่เขาใส่ไหมตัวนี้
ผมใส่ไป2ใบ รู้สึกว่าของ EB มันเก่งว่ะ
เดี๋ยวไปลองปรับดูนะครับทีนี้ก็จอมาก็ปรับไปเรื่อยๆลองปรับดูแต่ถ้าเราชอบเราก็ใส่นะครับ
ลองแบบดู เป็นความคิดส่วนตัว แต่ลองเล่นที่แล้วก็ใช้ได้อยู่เหมือนกัน
เราไม่ต้องอะไรกับใครมาก
เล่นตามชอบเล่นตามถนัดอ่ะ
เล่นตามชอบเลย
อันนี้
เพราะว่าจอมามชอบอะไรแปลกๆไม่รู้
อยู่ช่อง rear guard นะครับ เมื่อโจมตีโดยไม่ถูก boost เนี่ยจะบวก 5,000
คือไม่ต้องไปบู๊มาหรอกเนี่ย เราก็บวก 5,000 เลย
ก็ตีสดๆก็คือเข้าเลย
เข้าเลยใส่ไหม
ไม่ใส่
จอมาไม่ใส่นะเพราะว่า
มันจะมีตัวที่เก่งหมด
<laughs> พี่รู้สึกว่ามันไร้สาระมากนะ
ส่วนใหญ่เกสามันจะตีลูกได้หลายตัว แต่มันจะอยู่ EB นะ
นั่นแหละไปซื้อ EB ดีกว่า แต่ถ้าเกิดจะเล่นนี้ก็โอเคนะ ให้มา3ใบแต่ตัวนี้ให้ตั้ง4ใบให้มันทำไมวะ
ให้มาให้รู้ว่าต้องซื้อไอ้นี่เพิ่มอีกกล่องหนึ่ง
เวรกรรม ให้มันเต็มเด็กเลย ต่อไปเกรดเป็นเกรด2นะครับให้มา4ใบ
อันนี้ไม่ได้ใส่ เมื่อตี vanguard ค่าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่า สามารถ soul blast 1เพื่อบวก power 8,000 ได้ จนจบการต่อสู้ไม่ใส่
ใส่ไหม ไม่ใส่นะ มีตัว EB เก่งกว่าเนอะ
ไม่ อะไรที่ ขึ้นชื่อว่าขอฟอนต์เนี่ย rear guard ที่ลุกได้อะยังไงก็ต้องใส่ไว้ก่อนแต่อะไรที่ไม่มีจะไม่ค่อยใส่
ตัวนี้มีไม่มี นอกจากเราจะเหลือที่จริงๆใช่ไหม
เหลือที่จริงๆ
เราไปหาตัวลุกได้ก่อนนะครับความฟอนต์เนี่ย
แต่ตัวนี้ลุกไม่ได้แต่ใส่แนะนำให้ใส่เหมือนกัน
อ้าวทำไมทำเงี้ย
อันนี้มันจะตี
พยานคนนี้ให้ความกลับให้ความทุย
อันนี้เมื่อ
ให้คำกลับไปมาเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ
skill เมื่ออยู่ van ยูเรียเมื่อตีครั้งที่2หรือมากกว่าจะบวก 3,000 ก็คือจะตีเข้า
แล้วบอกแค่ 3,000 ทำไมเก่งเหรอ
ไม่คือรู้สึกว่า deck เนี่ยมันเสียคอร์สค่อนข้างเยอะแต่เนี่ยตีโดยไม่ต้องเสียคอร์สได้รู้สึกว่ามันเล่นง่าย
ก็แล้วแต่ชอบโอเค ให้มา4ใบนะครับ
อันเนี้ยยังไงก็ต้องใส่
แล้วก็นี่ตัวหน้ากล่องเนี่ย
นี่ยังไงต้องใส่4ครับ
ซื้อ2กล่องนะครับ
อันนี้ skill มี
นี่เดี๋ยวเราดูฟอยล์ก่อน
skill สองอย่างเลย
กล่องละ135 บาทนะครับมา
skill เมื่อช่อง rear guard เมื่อตีครั้งที่สองหรือมากกว่าใน turn นี้ สามารถ counter blast soul blast เพื่อลุก rear หนึ่งใบได้ อีก skill ช่อง rear guard เหมือนกันเอ้ยอยู่ที่ช่อง rear guard เมื่อตีถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรกสามารถ counter blast เพื่อลุกตัวมันได้
อ๋อลุกเลยครับ
เพราะอยู่ van ก็ลุก rear ได้อยู่ rear ก็ลุกตัวมันเองได้
เฮ้ยเก่งว่ะ
เก่งต้องใส่สี่เลย
สี่ใบสี่ใบ
ใช้ง่ายด้วย
เฮ้ยเก่งนะ
เก่ง
ต่อไปเกณฑ์หนึ่ง
อันนี้ต้องใส่ไหมอันนี้ต้องใส่
ให้มาสี่ใบ
อย่างนี้ต้องใส่
ทำไมอ่ะเพราะอะไรดูสิ
เมื่อ skill อยู่ช่อง rear เมื่อมันตีฮิตหรือมัน boost hit เนี่ย ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สองหรือมากกว่าเนี่ยจะจิ้มหนึ่งตัวบวก8,000ได้
หลักคือชี้หนึ่งตัวแล้วจิ้ม
บวกแปด
จอมมันใช้คำว่าจิ้มนะจิ้มก็ได้เราก็เรียกจิ้มก็ได้ชี้ก็ได้
ชี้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 
ใส่ไปกี่ใบดี
ใส่สี่เลยครับ
สี่นะ
นี่จะบอก list เป็น list เยอะแล้วนะ
แล้วถ้าซื้อสองกล่องแล้วมีสี่ตัวทำไงทิ้งครับ
เอ้ยเก็บไว้ใช้เก็บไว้เล่นเก็บไว้จัด
เลยล้อเล่นล้อเล่นเก็บไว้เก็บไว้
deck อื่นได้นะ
ไว้เป็นอีกสายอื่น
อันนี้ skill เก่งมาก
อันนี้ให้สี่ใบเหมือนกัน
สุดยอดเลย โอ้โห
ตรงไหนวะหาไม่เจอวะช่วยชี้หน่อยดิ
<laughs> เนี่ยเป็นน้ำก็สวยมาก
อ๋อทุย ไม่มี skill
แต่ power 9,000นะ
ใส่ไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่
ไม่มีการไม่มี shield นี่โคตรเหนื่อย
นี่การที่สวยเว้ยดูดิ
PG ไม่ใส่
นี่ใส่ไหม
ใส่ดอ PG
ก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีดอก็ใส่ตัวนี้ได้เป็น PG ถ้ามีดอก็ใส่ดอดีกว่ามันเปลืองที่เกณฑ์หนึ่งเกณฑ์หนึ่งเก่งๆเยอะแยะ นี่ให้สี่ใบ
skill นะครับ สามารถ skill อยู่ rear สามารถ counter blast สองเพื่อจิ้มหนึ่งตัวบวก8,000ได้ จิ้ม rear guard หนึ่งตัวบวกเอ้ย unit
ใส่ไหม
บวก8,000ไม่ใส่ค่าคอต้อง
ไม่ต้องอ่านมาก
counter blast สองนะ
ทีหลังบอกพี่ก่อนนะไม่ใส่พี่
อันนี้ใส่เนี่ยทุก deck ต้องใส่เลย ถ้าจะเล่นอควอฟอร์ซวีล้วนเนี่ยเพราะเป็นตัวเริ่ม
ไม่มีก็ซวยดีครับเอาตอนนั้นบอกถ้าไม่มีตัวนี้เอาอะไรนะ
เอา trigger ตัวเริ่ม
เอา trigger เป็นตัวเริ่มทุย
เลอะเทอะ
มา
ถูกแล้วครับจั่วหมดแล้ว
แค่นี้เป็นตัวเริ่มต้องใช้นะ
ส่วน trigger นะครับ เราจะให้
คือที่รอทีดีคือรอตัวนี้นะ
ส่วน trigger เราจะให้เป็น trig ทุกอย่างเลย เพราะว่า deck เนี้ยเป็น deck Accel เลยต้องให้ front trigger มาด้วย
โอ้อันนี้แบบไหนคือนี่คือ
critical ครับ
คีมี skill ไหมดูดิโล่งเลยเห็นไหม
ไม่มี คือ trigger ภาควีทุกตัวจะไม่มี skill ครับ
นี่เราให้ดูนะครับ
ดอ
เฮ้ยมันน่ารักเลยกันเลย ต่อไป
แล้วก็ front
front นี่น้องๆเข้าใจหรือยัง front
ถ้าเช็คได้นะครับ
ถ้าเกิดเราเอา van ตีแล้วเราเช็คได้ front แบบเนี้ย
unit แถวหน้าทั้ง
ชี้สัญลักษณ์ front ดิ
นี่สีชมพู
นี่ครับ
unit แถวหน้าบวก10,000ไปเลย
แถวหน้านะครับคือไม่ว่า
ทุกใบ
rear หรือ van อะไรที่อยู่แถวหน้าบวก10,000แม้แต่คู่ต่อสู้ไม่ใช่แต่แดด
ตัด ปัญหาตอนที่ว่าเจอแบบว่า เช็คสอง
กี่ได้กี่ trig ตู้นี่โยนไม่ต้องโยนนะครับ
สมมติ สองได้ถ้าได้แบบนี้ไปแรกอ่ะตัดไม่ต้องคิดมากเลย
ไม่ต้องคิดเลย ได้ทุกตัวเลยนะครับ
ใช่
แถวหน้านะย้ำนี่อะไรอีก
heal trigger
Hell
มีเคยมีไปแล้ว
เหมือนเดิม
ในชุดไอ้นี่ trigger box
แล้วเขาก็จะให้อ๋อนี่สุ่มหลังกล่องนี่
เป็น key art ที่ไม่เคยออกนะครับ เป็น key art VEB นะครับ เป็นฟอยล์
พี่บอลสุ่มนี่ของพี่บอลเราขโมยพี่บอลมาแกะ
เราจะไม่ให้มี Accel มาสามอันนะ
มี Excel มา
เอ้ยสี่อัน เป็นธรรมดาสามแล้วก็เป็นลายอันหนึ่ง
สี่นี่ ก็เหมือนเดิมครับนี่เป็นลาย
เป็นลายเป็นลาย <laughs> เป็นลาย
ตัว clan นั้นๆ เป็น clan นั้นๆหนึ่งใบแล้วก็ให้ตัวว่างๆว่างๆมาสามใบ
ประมาณนี้ก็ไม่ก็ประมาณนี้สำหรับ TD ครับ
เอาก็จบไปอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับ Buddyfly นี่นะครับ
ดี
VTD 03 คือตัวนี้เราต้องไปเล่นรวมกับ
VEB 02
VEB 02 นะครับ เพราะว่ามันจะเก่งระดับหนึ่งเลยนะ เล่นตีมันมากจอมานไปเล่นแล้วตีโคตรมันเลย
ขอแค่คู่แข่งไม่ตก trig เราก็ชีวิตสบายนะครับ
กระเด้งดึงดึงดึงตีตึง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 เอาละครับ วันนี้เราก็ไปลากันด้วย VTD 03 เดี๋ยวเราไปต่อที่
TD 03
VTD 04 Shadow นะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย